สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน ในยุคนี้เพื่อนๆหลายๆ คนคงคุ้นเคยกับสมาร์ทโฟนจอใหญ่เป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่คราวนี้ทาง Samsung มาแปลกอีกแล้วค่ะ เพราะว่าได้มีการเปิดตัวอย่างเงียบๆ ของ Samsung G9198 สมาร์ทโฟนฝาพับ 2 จอ แต่คงไม่ใช่สมาร์ทโฟนฝาพับธรรมดาธรรมดาซะแล้วค่ะ เพราะว่ามันมาพร้อมกับสเปคแรงๆ อย่างหน้าจอขนาด 3.9 นิ้วแบบ Super AMOLED ความละเอียดอยู่ที่ 768p จำนวน 2 หน้าจอด้วยกัน และยังมาพร้อมกับชิปประมวลผล Snapdragon 808 แรม 2 GB ROM 16 GB กล้องหน้าขนาด 5 ล้านพิกเซล และกล้องหลังจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล พร้อม LED Flash ค่ะ และยังมีระบบวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ความจุของแบตเตอรี่นั้นจะอยู่ที่ 2,020 มิลลิแอมป์รองรับ 2 ซิมด้วยกัน โดยน่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน IFA 2015 ที่จะถึงนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ทำขึ้นเพื่อจำหน่ายในประเทศจีนเท่านั้นค่ะ แต่ก็ไม่แน่นะคะคุณผู้ชมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เอาเป็นว่ารอลุ้นดีกว่านะคะว่าจะได้เห็น Samsung G9198 ตัวนี้ในประเทศไทยกันหรือเปล่า อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ